ไหน ยายยายได้เลขมาเหรอ
ได้แค่นี้แหละ
โอ้ยายได้เลขมาแล้ว
จ้ะ
ห้อม ยายได้เลข
ยายเมื่อคืนนี้อ่ะ
ยายฝันได้เมื่อคืน ไหน ยายยายได้เลขมาเหรอ
ได้แค่นี้แหละ
เลขมาแล้ว
จ้ะ
ห้อม ยายได้เลข
ยายเมื่อคืนนี้อ่ะ
ยายฝันได้เมื่อคืน โอ้
ได้แค่นั้นเลย
โอ้ ยาย เบานุ่นหน่อยเดี๋ยวจะถามยายเบาโทรทัศน์หน่อย
อะไรนะ
เบาโทรทัศน์หน่อยยายเออยายดูช่อง คนสุรินทร์ทีวีด้วยนู่น
ว้ายเปิดเปิดไม่เป็น
เปิดไม่เป็นปิดไม่เป็น อ่ะเดี๋ยวเบาเสียงก่อนอย่างนั้น
ตาตาเองก็เปิดไว้อะ ตาไปไหนล่ะยาย โอ้ยไม่รู้ไปไหนเมื่อกี้อะ ไปเอายาคู่ละมั้ง
อ่ะ ยายเบาเสียงไว้ก่อนเด้อ
จ้า
นี่ปู่สามแปดแปด เดี๋ยวมาถามยายก่อนยายยายมานั่งนี่ยาย ยายเป็นไงเรียกฝันหมด
อืมแค่นี้แหละ
ฝันว่ายังไง
ก็เขาก็มาบอกเลยตัวเนาะ
เป็นใครมาบอกยาย
ก็เป็น คนเขาเคยบอกถูกนั่นแหละแต่ว่าจะออกหรือไม่ออกก็ยังไม่รู้
อ่า ครับ เป็น
ไม่ได้สัมผัสตั้งนานแล้ว
เป็นคนที่บอก
อืม
ถูกคนนั้นคืออะไรนะ เจ้าหญิงนั่นบอกที่ว่าอะไรไม่ใช่เจ้าหญิง
อืม
เป็น นางฟ้า
อืม
นางฟ้าบินมาบอก
อืม
นางฟ้าห้าพระนางหรือว่านางฟ้าพระนางเดียว
อืมเขาอยู่ตรงนี้นี่ต้นไม้ใหญ่นี่
บอก
เออ
อ๋อ หยุด
เขาว่าอาแม่อาแม่ อาแม่ไม่สบายหยุดเลยหยุดเลย
ว่าเขาว่าอาแม่ไม่สบายจะจะให้โชค
ให้หยุดเลยเขาให้โชคแล้วแต่แม่ไม่เอาตามเขาพูด
ให้โชคแล้ว อืม
แม่ไม่ได้เอา
อ๋อ
เขาเลยจะเลิกบอกเลย
ครับ
ไม่บอกแล้วอาแม่ห้าร้อยคูณเลยห้าบาทคูณห้าบาท
ห้าบาทคูณห้าบาท
เขาบอกว่าเขาเสียใจ
อืม
เออเขาพูดอย่างนั้น
ครับเมื่อคืนเขาเลยมาบอกเลย
อืมลูกว่าจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่รู้เด้อเขาว่า บอก
อ๋อ
แบบแค่นี้แหละ
อืม
ไม่รู้จะออกหรือไม่ออกก็แล้วแต่แม่เด้อแล้วแต่ยายเขาว่า
อ๋อ
ก็เขาก็บอกหลายงวดแล้วเนาะ
ครับ
ได้อยู่ถูกงวดแต่
ถูกมาแล้ว ถูกมาแล้วกี่งวดนะ
หกหกงวดแล้ว
หกงวดซ้อนแล้ว
ห้าคูณห้าสามคูณสามสิบคูณสิบยี่สิบคูณยี่สิบ
อืม ครับ
มันก็ได้อยู่ห้าหกเจ็ดแปดพันแค่นั้นแหละ
อืม
ถ้าว่าเอาตามเขาบอกนะ
ครับ
โอ้ยปุ้ยนึ่งพุ่นแล้ว
ถุงปุ๋ยหนึ่งเอาบเบิด
เอาบ่บุตอีหลี แต่บ่เอานะจ่าป้อมจ่าบ่เอา
อืม ครับ
เอาห้าบาทคูณห้าสิบคูณสิบยี่สิบคูณยี่สิบ
อ๋อ
ลูกเลยเขาเอาห้าสิบคูณร้อยคูณเขาก็ฝากมาให้อยู่
อืม
จ้ะคูณละพันสองพัน
เป็น คนละพันสองพันเขาก็ถูกคนละพันสองพันลูก
เออ นี่เขารู้ว่าแม่มีเงินพอใช้แล้วก็ไม่ให้แล้ว
อ่าอ่า ก็
เขารู้ว่าแม่น่ะเก็บเงินได้เพราะใช่แล้ว
ครับ
แม่จะบอกว่าแม่ไม่มีเงินห้าร้อยคูณห้าร้อยบอมีห้าบาทคูณห้าบาท
ครับ <laughs> ยายซื้อห้าบาทคูณห้าบาทยายไม่ซื้อเยอะ
จ้ะ เลยก็ว่าเลิกบอกเลยนะบอกแบบนี้เลิกบอกเลยนะ
เออ
ว่าห้วยไม่บอกกันแล้วไปเถอะ
<laughs>
เขาว่าไม่บอกเลยนะแม่เขาว่า
อืม
ก็ก็แม่เก็บเงินได้เพราะใช้แล้ว
ครับ
อันนี้เพราะอนายมาหาเขาบอกบอกไป ก็ไม่แน่หรอกเขาว่าแต่ก็บอกไป
ครับ
ก็หักอานายกับไอ้นั่ง
ฮักอนายครับผม
เออหักนะ
ครับ
พวกเขาได้หักอีนี้เลย
โหพวกอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เขาเคยเห็น
นางฟ้า
จากเขาเคยเห็นมูเจ้ามาสองคน
ครับ นี่วันนี้ก็เอาหมากมาฝากด้วย
เอามามาฝาก
เออ เอาหมากมาฝากคุณยายด้วยหมากนี่
อาละรู้ไหม ตายายเป็น
สิ่งที่คนเฒ่าชอบเลย
เป็นเป็นแรงจนขาดหมากขาดผู้ด้วย
คือหมาก ฮะ
กินไม่ได้ที่ไหนตั้งแต่มูมาปางนั้นน่ะ
อ๋อ ไม่ค่อยได้กิน
ดูหาโม สี่หาครั้งหมด
อืม
สุรินทร์รวมเพชรหมดไปสามหมื่นสี่หมื่น
เข้าสุรินทร์รวมแพทย์ด้วย
เอ้ยสุรินทร์รวมเพชรคืนละหมื่นสอง
อ๋ อ อืม
เพลงเพลง
ครับ
ก็เลยหยุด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 ข่าว
หยุด
ให้มันเป็นไปเลยมันเป็นอะไร
เออ
เขาหักทีหักอีหลาเองพวกเขาทั้งห้าคน
แม่นางทั้งห้า
เขาเหมือนเจ้าแต่ว่านี่ผม
อืม ผมยาวเขาผมยาว
โอ้ยผมยาวแค่นี้
ยาว
นี่คุณเหมือนนี่นางนี่
ครับ
สวยสวยสวยมาก
อืม เขาสวยมาก
แต่ก็ไว้ผมยาว
อืม
เขาเดินตามกันกิ๊ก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 อ่ะแม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องเอาไม่ต้องให้แม่แม่ห้าร้อยคุณเอาได้เออห้าบาทคูณห้า
ห้าบาทคูณห้าบาท งวดที่แล้วก็คืออะไรนะ
หมดที่แล้วได้ยี่สิบบาท
ได้ยี่สิบบาท
ยี่สิบคูณยี่สิบ หมดที่อะไรนะ หมดออกอะไร
แปดแปด
ไม่แปดแปด
แปดห้า
ปาได้เยอะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวหมดวังหกสามหกสี่อ่ะ
อ๋อครับ
จมจมเลย
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม
อืม
บอกแค่สองตัวเอง
อืม หกงวดซ้อนแล้ว
จ้า
งวดนี้เพิ่นยังไงเพิ่นบินมาบอกเลยบอกงวดนี้
หมดนี้แก ฉันเดินไปตลาดนัดกลับมาก็เลยนั่งขอ
อืม นั่งขอเพิ่นอ๋อ
จ้ะ
เพิ่นก็มากระซิบเลย
เออพูดกันมาว่าเออเออไม่อะไรจะเอาเอาอย่างนี้ถ้าถูกไม่ถูกไม่รู้ดอกเด้อเขาว่า
อ๋อ ถ้าถูกไม่ถูกไม่รู้หรอกเด้อ
ก็แม่ไม่เคยซื้อเยอะ
เออ
มันซื้อไอ้ที่เราไม่ซื้อเนี่ยแหละ
ครับเออ ถ้าถูกไม่ถูกก็
ได้อะไรนั่น
ก็ไม่รู้หรอกเด้อเพิ่นว่า
จากเขาว่าอย่างนั้นเลยเขาไม่รับประกันเด้อแม่กี่โบกแม่หลายหลายหลายหมวด
อืม ครับ ครับ
เป็นสิบสิบปียี่สิบปีแม่ก็เอาอย่างนั้นตลอดมันเป็นอะไรวะ
อืม
สงสัย
งวด งวดหกให้หกเขาแล้วหกงวดแล้วซ้อนตั้งแต่ผมไม่ได้มาถ่ายหกงวดซ้อนแล้ว
เออ โอ้
งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด
อืม
โอ
มันแล้วมันจะออกเจ็ดเก้าบ่วิ
้ เจ็ดเก้าก็สวยนะ
นั่นแหละหวยลาวมาออกมาขึ้นนี่ดิ
เจ็ดเก้า
จ้ะ
อืม
มันได้แค่สิบบาทเอง
อืม งวดนี้เพิ่นกระซิบ
ซื้อตรงไหนตรงนั้นนะจะได้ห้าคูณห้ากับสิบคูณสิบ
อืม
เอ้า
เพิ่มจำนวนเอา
แต่มันบาทละร้อยเนาะ
เอาอันนี้คือเขียนไว้นานแล้วบ่นี่
เขียนเมื่อกี้นะนี่แหละยายมาได้เรียนแต่ยายก็เป็นแค่นี้แหละ
ตัวนี้เพิ่นมากระซิบบอกเลยสอง
เขียนมันมีแค่นี้เลยนี่
อะไรนี่ยายเลขอะไร
เอ้าก็สองสี่สี่กับศูนย์ศูนย์ไง
สองสี่สี่กับศูนย์ศูนย์
เออ
งวดประจำวันที่สิบหก
เออ
เดือน พฤษภาคม
อืม
ยายให้แค่นี้แหละเด้อ
จ้า
สอง
สี่สี่ กับศูนย์ศูนย์ล่างนี่ศูนย์ศูนย์
ล่างบนให้ศูนย์ศูนย์
เออ
บนให้สองสี่สี่
เออ
เลขคู่ที่อย่างนั้นงวดนี้
ไม่รู้คู่ไม่คู่ก็ไม่รู้
นี่ลายมือยายนะครับ
ยี่ก็ยายเขียนปิ่นนะ
สองสี่สี่กับศูนย์ศูนย์ให้แค่นี้งวดนี้
จ้า
ไม่ให้เยอะ นางฟ้าทั้งห้ามากระซิบบอก
สามสาม
เอาเที่ยวนี้เที่ยวนี้สาม
ที่นี่มาสาม
เที่ยวนี้มาสาม
อืม
มากระซิบบอกเลย
ถ้าถ้าในบ้านแหละมีห้าคน
โอ้นี่อยู่คนละที่
อ๋อนี่อยู่คนละที่นี่ตรงต้นไม้
ตรงต้นไม้
อันนี้เขานางไม้เขา
อืม
นางไม้เหมือนเขามาลำเต้นด้วย
โอ้เปิดลำมาด้วย
เอ๊ะเพิ่นก็บินมาตามกันลายลาย
อ๋อ
มาถึงก็มายกมือ
อ๋อ
หลายครั้งแล้วแล้วพอแต่มันออกมาก็ตามมามาได้
<laughs>
แม่ก็เลยจื้อเหมือนกันเลยก็ไม่อยากสัมผัสนะไม่อยาก
ครับ อืม
เพราะว่าเราเรามัน มันใจไม่ถึงอ่ะ
อืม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 
พอมันออกมาเออเอาแม่
อืม อืมอืมอืม
จ้ะ
นางไม้เพิ่นมากระซิบบอกแล้ว
อืมอืมอืม
เพิ่นบินมาเลย
เออ
บินมาหายาย
เออ
คือโค้งสุดท้ายแล้วมาบอกเมื่อคืนบอก
เออ อืม
เมื่อคืน
บอกแค่นี้เลย
โอ้เพิ่นบอกแค่นี้แหละ เมื่อคืนเนาะ
จ้ะ
อืม อ๋อนางไม้
ไม่รู้มันจะในสักแค่ไหนคือดูดูมันไป
อืม ครับ
ก็เลิกบอกแล้วนะแม่เลิกบอกแล้วนะแม่
อ๋อเพิ่นจะบอกงวดนี้
มันจะบอกหมดสุดท้ายเลิกบอกแล้วนะแม่
อ๋อ งวดนี้จะให้สุดท้ายแล้ว
เลิกบอกแล้วนะแม่
อ๋อ
เลยบอก
ไปขอก็ให้เหมือนเดิมแหละเนาะ
เลิก เลิกพอไม่ไปล่ำโคไปโคถ้าไม่เป็นไรไปล่ำโคเลย
อืม ไปลำขอเลย
มาโคมาบอกอีก อันนี้มันล่ำไม่ได้แล้ว
เออ เออ
เสียงลำเสียงแคนหายต่อหน้าต่อตา
ครับ
พูดก็พูดไม่ชัดเลย
ไม่มีเสียง
จ้ะ
อืม
ก็เป็นหมอลำเก่าสมัยแต่ก่อนตั้งแต่อายุยี่สิบ
แม่อยากฟังเสียงว่าอยากฟังเสียงตัวเลขแม่
เล่นไปถึงอุบลนู่น
อยากฟังเสียงตัวเลขเพิ่นให้ตัวไหนนะ
ก็นั่นเลย
ให้ตัวไหนบอกผมหน่อย
ก็มีแค่นี้เลยจ้ะ
เลขอะไร
อันนี้ดื้อ
อืม
อันนี้มันมันโตหนังสือเมมันสองสี่สี่กับศูนย์ศูนย์เด้อ
สองสี่สี่
อืมกับศูนย์ศูนย์
กับ ศูนย์ศูนย์
จ้า
อ๋อสองสี่สี่
เลข เลขแม่เป็นอย่างนี้แหละไม่ไม่ชัดไม่ชัด
อืม
เราจงจำเอาเอง
ต้องจำเอาเอง
แล้วก็เขียนใหม่ก็ได้
ครับสองสี่สี่
ศูนย์ศูนย์
กับศูนย์ศูนย์
จ้าปะนอนเออสามตัวกับสองตัว
ให้แค่นี้เนาะแม่เนาะ สามตัวกับสองตัวสองสี่สี่กับศูนย์ศูนย์นะครับ
เออ แต่ไม่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม